สวัสดีจ้ามาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับกิฟนะคะ แล้วก็บัวหลวงพันไม้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไม้เซตใหม่นะคะ ที่เพิ่งจะ มาสดๆร้อนๆเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่คลิปนี้ไม่ใช่คลิปโลสวนนะคะ แต่ว่าเป็นคลิปต้นไม้ใหม่นะคะเนาะก็มีอะไรบ้างนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะคือแบบว่าเยอะมากนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เสน่ห์จันทร์สำริดนะคะ ได้มาแค่สองกระถางนะคะ แย่งได้แย่งเลยนะคะ ราคาก็เบาๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ น้องคอนนะคะ ลายแบบโหจึ้งๆแบบนี้นะคะ รายละเอียดยิบยับแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะอ่ะนะคะ แล้วก็มรดกโลกนะคะ ก็ ที่เห็นลูกค้าทักมาถามหากันหลายคนแล้วเนาะนะวันนี้ก็ได้มาให้แค่สองกระถางนะคะเนาะก็ ใครที่แบบว่ากำลังแบบตามหาหรือว่ากำลังอยากได้ก็มาค่ะ มาจัดนะคะ แล้วก็นะคะน้องโชคนะคะ น้องโชคต้นใหญ่สวยๆนะคะ ลายก็แบบลายดีมากนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือบอกว่าโห ก้านแดงแรงฤทธิ์มากนะคะอ่ะ โอเคมา เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอเคแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะเริ่มกันที่ต้นนี้นะคะ <laughs> เอ่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นฟิโลเดนรอนเนาะพราวมณีอายนะคะ พราวมณีอายนะคะ ก็น้องเดินทางมาเหนื่อยๆนะคะ ก็จะ ก้านงอบ้างนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็คืนทรงนะคะ ใครที่ ตามหาอยู่นะ มันก็จะอารมณ์คล้ายๆแบบ Silver Crown เนาะ แต่ว่าพราวมณีอายคือก้านของเขาจะแดงนะคะ ก้านของน้องจะออกเป็นสีแดงแบบนี้ เห็นไหมนะคะ พราวมณีอายนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ฟังราคาไม่ผิดแน่นอนนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่าส่งนะคะ ตามจริงเหมือนเดิมนะคะ เก็บค่าส่งตามจริงเหมือนเดิมนะคะเนาะกี่ต้นก็บวกไปนะคะ สตาร์ทที่กิโลละยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็บวกสิบบวกสิบบวกสิบไปเรื่อยๆนะคะเนาะอ่ะมาพรามณีอายนะคะร้อยหนึ่งร้อยบาทนะคะ กิฟน่าจะมีอยู่ประมาณ สามต้นนะคะ แต่จะถ่ายให้ดูต้นเดียวนะ ใครที่อยากได้เพิ่มก็ทักมานะ เดี๋ยวกิฟถ่ายรูปให้นะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดู นี่นี่นี่ก็จะมี นี่นะคะ เห็นไหมนี่นะคะ พรามณีอายนะคะ หน้าใบก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ ประมาณนี้เห็นไหมนะคะ อันนี้ถ่ายที่บ้านนะคะ พอดีขนต้นไม้มาที่บ้านแล้วนะคะ เริ่มทยอยขนต้นไม้มาที่บ้านแล้วนะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ พรามณีอายนะคะ แล้วก็จะมีต้นใหญ่นะคะ กระถางไม่ใช่ต้นใหญ่พูดผิดนะคะ ก็อันนี้ก็จะมีอยู่อุ้ยอันนี้เนี่ยเห็นไหมตาหน่อน้องกำลังขึ้นมาเพียบเลยนะคะ เลิศมากนะ ใครได้กระถางนี้ไปคุ้มนะคะ อันนี้กิ๊บขอร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพราะว่านางมีสองสามหน่อนะ สามต้นในกระถางนะคะ three in one ไปเลยนะคะ อ๋ออันนั้นแม่ค่ะ แม่เดินมานะคะ อยากออกกล้องนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะ อืมอ่ะนะคะ มา ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้โจปี้นะคะ โจปี้ โจปี้ไอนะคะ อ่ะนะคะ อันนี้ก็สองต้นในกระถางนะคะ ต้นใหญ่ๆนะ กลายร่างแล้วนะจ๊ะเห็นไหม ร่างกายแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมคะนางก็เริ่มมีหงมีหูนะคะเริ่มเป็นแบบว่าไม้กางเขนแล้วเนาะโจปีไอนะคะกระถางนี้เห็นไหมคะมีสองต้นแบบนี้เลยนะคะ มืดไหมถ้ามืดใครเห็นแล้วมืดก็เดี๋ยวกิ๊บถ่ายรูปให้นะคะต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเรายังไม่รู้มุมแสงเนาะก็เดี๋ยวขอถ่ายมืดๆไปก่อนนะคะถ้าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็เดี๋ยวทักมานะคะเดี๋ยวกิ๊บถ่ายรูปให้เพิ่มเติมนะคะโจปีไอนะคะกระถางนี้นะคะกิ๊บขอสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเพราะว่ามันต้นใหญ่มากนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้นะเดี๋ยวเปลี่ยนใส่กระถาง ใส่กระถางแปดไปเลยเนาะเพราะว่ารากของน้องน่าจะแน่นแน่นมากแหละดูนะคะ ล้นๆนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเพราะว่านางมีสองต้นนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนกระถางให้นะคะ โอเคมา ต่อมานะคะโจปีไอนี่ก็รู้สึกว่าจะได้มาเยอะอยู่นะคะ ได้มาเยอะอยู่สามกระถางแฮ่ <laughs> อ่ะมาค่ะต่อมานะคะตัวนี้นะคะเห็นไหมนี่เขากลายร่างแล้วนะเขาเลิศมากนะคะเมื่อก่อนกิ๊บจะขายไซส์นี้เนาะที่ที่ขายอยู่ร้อยยี่สิบก็จะเป็นต้นเล็กใบก็ประมาณนี้ใช่ไหมนะคะอันนี้ก็คือใหญ่สวยงามมากนะคะ นะอ่ะนะคะ เอาไปเออเท่าไหร่ดีอ่ะอันนี้เอาไปเลย เอาไปร้อยแปดสิบนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะนางมีต้นเดียวนะคะแบบนี้นะเดี๋ยวกิ๊บจะเปลี่ยนกระถางให้ทุกต้นเลยนะคะโจปี้นะคะโจปี้ไอนะคะมา ต่อมานะคะอันนี้นะคะมีน้อยแต่มีนะ อ่ะนะคะ เสน่ห์จันขาวกลายนะคะกลายไปไหนเออแต่สวยเนาะเขามีความแบบว่ามีลายเส้นแบบเนี้ยแล้วมีทุกใบเลยนะ มันเลิศมากอะดูสิเห็นไหม มีต้นเดียวนะคะนะขอคนที่อยากได้จริงๆนะเพราะน้องสวยมากนะคะแล้วก็ต้นค่อนข้างใหญ่นะคะแข็งแรงมากนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูรากเดี๋ยวให้ดูรากเดี๋ยวเดี๋ยวขอขยับไม้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดู ให้ดูระบบรากของน้องเลยอะโห แค่นี้ก็แบบสุดแล้วนะคะอ่ะ ต้นนี้นะคะกิฟได้มาต้นเดียวนะคะแล้วก็ได้มาราคาค่อนข้าง สูงนะอ่ะนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นไม้ค่อนข้างหายากนะคะอ่ะอันนี้เอาไปเอ่อขอไปสามร้อยเก้าสิบแล้วกันนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะไม่รวมส่งนะเพราะว่า รู้สึกว่าตัวกลายเขาจะขายกันห้าหกร้อยเลยนะคะเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะแต่ว่านี้สามร้อยเก้าสิบบาทเนาะมีอยู่กระถางเดียวนะคะอ่ะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างตัวกลายกับตัวธรรมดาเห็นไหมนะคะ ลักษณะลักษณะใบคือแบบ คนละอย่างเลยนะคะเนาะใครที่ชอบตัวกลายก็คือสามร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะที่มีกระถางเดียวนะนะคะ โทรมาใครโทรมาก่อนก็คือได้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นคือดูคลิปนะคะถ้าชอบต้นไหนนะคะรีบแคปหน้าจอแล้วก็ทักกิ๊บมาเลยนะเดี๋ยวกิ๊บแปะ ไลน์ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ให้นะคะเนาะมีต้นเดียวนะ <laughs> ย้ำย้ำนะคะอ่ะแต่ตัวนี้นะคะกิ๊บมีเยอะนะคะ มีจำนวนนะนี่ตัวตัวนี้ก็จันขาวเนาะแข็งแรงมากนี่หลอดใหม่ออกมาแล้วนะคะเลิศเลิศไปเลยนะคะเนาะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับ เสน่ห์จันขาวนะคะเนาะ นะเขาก็ปกติกิ๊บขายอยู่ร้อยแปดสิบเนาะก็ลดมาให้อีกนะคะเหลือ ร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อมาตัวนี้นะคะตอนแรกว่าจะจะยังไม่ขายเพราะว่าคิดว่าน้องยังยังเล็กอยู่เพราะว่าอันนี้คือเป็นไม้ที่กิ๊บจะแยกทำเองนะคะแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่า อารมณ์แบบลูกค้าตามหาเยอะก็เลยแบ่งมานะคะ ก็คัดมาแบ่งปันได้สองกระถางนะคะสำหรับประกายดาวนะคะลายแบบละเอียดยิบแบบนี้เลยนะแล้วเป็นสีชมพูด้วยนะก้านของน้องคือออกชมพูแล้วนะคะเห็นไหมนะ นี่เลยนะคะประมาณนี้นะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะนะ อันนี้เอาไปกิ๊บให้ราคาเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะสองร้อยแปดสิบบาทสวยนะจริงๆเขามีหลายใบอยู่นะคะแต่ว่ากิ๊บดึงใบข้างล่างเขาออกเนาะเพราะว่า อ่าใบข้างล่างเขาก็เริ่มทิ้งใบแล้วใช่ไหมคะก่อนจะลงคลิปก็ตัดแต่งนิดนึงอะนะอ่ะนะคะประมาณนี้นะคะนี่ใบใหม่ล่าสุดออกมาก็คือลายน้องก็คือปังมากนะคะสองร้อยแปดสิบบาทนะคะกิ๊บมีแค่แค่สองกระถางนะ เนี่ยตัวเนี้ยแบบว่าเราอาจจะไปลุ้นกลายได้นะเวลาโตคิดว่านางน่าจะให้หน่อที่กลายเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมลายเขาแบบว่าละเอียดยิบมากนะคะแล้วก้านของน้องก็คือแดงนะคะยังไงก็ออกชมพูแน่นอนนี่เห็นไหม ลายได้เลิศมากนะคะได้เลยอ่ะนะคะ เห็นไหมนี่หลอดใหม่ออกมาแล้วนะคะเนี่ยกิ๊บก็จะดึงใบที่มันเสียนะคะใบเลี้ยงเขาออกไปนะคะเพื่อที่จะให้เขาโตไวๆนะคะให้เขาแตกใบใหม่ออกมาเร็วๆประมาณนี้นะจ๊ะนะ สองร้อยแปดสิบบาทนะคะประกายดาวกิ๊บมีอยู่สองกระถางนะคะชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์มาได้นะจ๊ะมา อันนี้ก็จะ ลงไม้ที่แบบว่าเป็นไม้ที่แรๆก่อนเนาะที่แบบว่าเออแบบตามหากันอะไรอย่างนี้นะคะลงไปก่อนนะคะมาต่อมานะคะมรดกโลกนะคะมรดกโลกนะ อันนี้จะเป็นใบแหลมนะคะนะ แต่ก็คือสวยนะ นะคะ เป็นไซส์ก็กระถางห้านิ้วนะคะสวยๆเลิศๆแบบนี้นะคะมรดกโลกนะคะเอาไปสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะถูกมากเขาขายกันห้าหกร้อยนะคะ สี่ใบแล้วเอ้ยไม่ใช่ห้าใบสิ สองสี่ หกเออหกใบเออ <laughs> นับ นับเลขยังไงนี่อ่ะนะคะมาประมาณนั้นนะคะหกใบนะคะสองร้อยเก้าสิบนะคะสำหรับมรดกโลกนะคะน่าเลี้ยงนะคะต้นนี้นะคะค่อนข้างแต่ก็คือเป็นอโกที่ค่อนข้างเลี้ยงยากนะนี่อันนี้หลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะนี่มีมีกี่มีห้าใบกับหนึ่งหลอดนะคะอ่ะให้ราคาเดียวกันนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะเท่ากันนะ นะคะ ราคาน่ารักบอกแล้วว่าคือเราย้ายย้ายร้านมาอยู่ที่บ้านเนาะกิฟก็ตั้งใจว่าจะขายออนไลน์อย่างเดียวใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็จะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องตั้งราคาที่สูงสูงเกินไปเหมือนเหมือนที่อื่นที่เขาขายกันเนาะแบบว่าบางคนไปดูดูคลิปหลายๆที่แล้วก็ เกิดการเปรียบเทียบกันไหมใช่ไหมแต่ว่าของกิฟอะถามว่ากิฟเอาต้นไม้ที่แบบว่า เสียหายมาไหมถ้าเป็นต้นไม้ใหม่ที่กิฟมาลงอะบอกเลยว่ากิฟไปคัดเองกับมือนะคะ อันไหนโละเราบอกว่าโละโละก็คือต้นไม้ที่เรามีอยู่ในมือนะคะ ก็คืออาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่ว่า อันไหนที่มาใหม่เราก็จะคัดให้ด้วยใจนะคะ คัดแบบสวยๆเลิศๆให้เลยนะคะเนาะมา ต่อมานะคะ เมื่อวานมีลูกค้าโทรมาสั่ง กิ๊บไม่แน่ใจเห็นแม่เขาบอกว่าอยู่